ความเดิมตอนที่แล้ว ฉันคิดว่าบ้านของนายอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้
ขอบใจนะที่ให้กำลังใจ
ไม่เป็นไร
ถึงนายจะพูดแล้วมันดูไม่มีเหตุผลก็ตาม
เฮ้ย นี่มัน คุณหมอหรือ แม่กันแน่นะ เฮ้ยเฮ้ย จุดจุดจุด คุณหมอนี่นะ แอบ เขาจะมาเอารกเราไปแน่ๆเลย ฉันต้องแอบอยู่แถวๆนี้แหละ โอ๊ย ถ้าอย่างนั้น เฮ้ยเมื่อกี้ฝันร้ายเหรอเนี่ย นี่นาย เดี๋ยวฉันไปโรงเรียนก่อนนะ เฮ้ย ตอนนี้ก็เหมือนปกตินะ มาโรงเรียนตามปกติ แต่ว่า เอ๊ะทำไมไม่มีใครอยู่ในห้องเรียน เฮ้ยนั่นมันครูกับหมอนี่โอ้ หนีแล้ว โอ้โหหนีไปทางไหนดี ฮึบ โอ้โหออก เฮ้ย ตายแล้วตาย โอ้ย คุณนี่ตามจับเร็ว โอ้ยนี่มันเป็ดนี่โอ้ยทำตัวเป็นเป็ดดีกว่ากาบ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 เฮ้ยผมไม่เหมือนเป็ดนี่นะ โอ้ยโอ้ยมาทางนี้ได้ไงเอ้ย โอ้ยตายแล้ว อ๋อคิดไอเดียออกแล้ว นี่มาทางนี้สิ มาทางนี้มาทางนี้นี่แน่กระโดดเลยโอ้โห ทำยังไงเห็ดมาริโอ ฮึบ โอ้ โอ้โอ้ อย่าบอกนะว่านี่คือ ตัวเราอะ นายจะหนีไปไหน ยังไงเราก็คือคนเดียวกันอยู่ดี เออ ชักจะไม่ดีแล้วสิ เฮ้ย กว่าจะกลับมาบ้านได้ก็แทบแย่ละ เฮ้ย นกหายไปไหนอะ นี่หวัดดี พอดีฝนตกน่ะ ฉันก็เลยเข้าไปอยู่ในต้นไม้ เข้าบ้านกันดีกว่านะ แขนนายเป็นยังไงบ้าง ฉันว่ามันก็เริ่มดีขึ้นนะ นกน่ะ ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะ ฉันขอโทษนะ ที่ดื้อพานายกลับมาแบบเนี้ย แล้วทำไมหมอจะต้องมาไล่เราด้วยอ่ะ คืออารมณ์แบบ หมอไม่มีงานทำหรอ พ่อกับแม่ก็ยังไม่กลับมาเหมือนเดิม มีจดหมายด้วย วันนี้ฝนตกนะ เอาล่มไปหน่อยดีกว่า ฝนตกพำพำยายดำกลางร่ม ไปเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพงพอเดียวแดดออกแกบอกเจอเดฉันไม่มีแรงหุบลมหายที่ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อเอ๊ะ ตรงนั้นนั่นมันโรงพยาบาลสัตว์นี่นะ ถ้าพานกไปหาหมอ มันก็คงได้ไปเจอครอบครัวของมัน ฉันควรทำยังไงดีนะ ระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน เราทั้งเล่นกัน ดูทีวีด้วยกัน เล่นนกกระดาษด้วยกัน เขาทำให้ฉันมีเพื่อน แต่ว่าเราจะยอมเห็นแก่ตัวคนเดียวงั้นเหรอ ฉะนั้น จากนี้ ก็คงไม่มีแล้วสินะ ไม่ ยอมดราม่ามากอะ ฉันจะไม่ยอม ให้นายหายเด็ดขาด ไม่ยอม ไม่มีทาง อย่านะ นกกระดาษ ซัมมอน <laughs> ตามไปเร็วค่ะ คุณครู คุณหมอ ผม ไม่อยากให้เขาหายดีครับ แล้วเด็กก็ยอมเห็นแก่ตัวเนี่ย ไม่พานกไปหาหมอ โอ้โห พายุกระหน่ำเลย โอ้โอ้ย โอ้ย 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 ตอนนี้เนี่ยฮะ กระดาษเริ่มเปียกฝนแล้วก็โดนฟ้าผ่าไปเรื่อยๆ โอ้ยฉันกลัว ฉันกลัวอันโตนิโอ โอ้ย โอ้ โอ้โอ้ย ถ้าเราตกลงไปจะทำยังไงอะ ชึบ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  เกิดโศกนาฏกรรมขึ้น ชุบ ฟุบ ชุบกระดาษ กระดาษลอยลงมา เศษกระดาษจากนกกระดาษ ลอยลงมา เรื่อยๆ เรื่อยๆ และแล้วกระดาษชิ้นสุดท้าย ก็ตกมาถึงพื้น ฮะ ฉันอยู่ที่ไหนกันน่ะ ฮะ ฮะ อันโตนิโอ เราจะตั้งชื่อมันว่าอันโตนิโอจริงๆใช่ไหม ฮะ เขาไม่อยู่แล้ว เอ๊ะ ได้ยินเสียงนะ เฮ้ย เฮ้ย มันตายแล้วอ่ะ ด้วยความดื้อของเด็กแท้ๆ แต่เขาก็ยังมีเพื่อน เอ้า ไหนลงไปทำไมอ่ะ โหย ตูดซ้อนเลยอ่ะ นายอย่าทำแบบนี้อีกนะ ฉันเจ็บตูดนะรู้ไหมอ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากคิดถึงอันโตนิโอด้วยนะ และแล้วความโดดเดี่ยว ก็กลับมาถึงเด็กชายอีกครั้ง เฮ้ย เอ๊ะ ต้นไม้ ขยับปิดทางนี่นะ เศษกระดาษชิ้นสุดท้าย ฉันว่าฉันเก็บมันไปแล้วนะ ฉันยังจำวันนั้นได้ดี วันที่เรานั่งกันที่นี่ โอ้ยดราม่าจนขนลุกเลยจ้ะ สุดท้าย ผมก็ต้องกลับบ้าน กลับไปอยู่คนเดียว โดดเดี่ยวเดียวดาย อ้าวไม่ต้องกดแล้วเหรอ ยังจำวันนั้นได้ไหม วันที่เราเอาอันโตนิโอมา ฉันยังจำได้ดีเลยนะ วันนี้ก็เหมือนทุกๆวัน ผมกลับบ้านมา เจอกระดาษที่ข้างตู้เย็น ทุกอย่างเป็นคำที่เหมือนเดิม แม่จะกลับบ้านเย็นนะ วันนี้พ่อไม่กลับนะ ค่ำคืนที่เดียวดายเริ่มกลับมาหาผมอีกครั้ง อันโตนิโอไม่อยู่ในต้นไม้อีกแล้ว น้ำก็คงไม่จำเป็นต้องใช้อีกแล้ว แต่ฉันจะรอนายนะ คืนแล้วคืนเล่า เขาก็ยังเฝ้ารอแต่อันโตนิโอ เหรอ <laughs> ไม่ว่าฝนตก แดดออก น้ำร้อนลวก เป็นไข้ ปวดศีรษะ ใช้เย็นเตรก เอ๊ะ เศษกระดาษพวกนี้นี่ ฉันก็เล่นแบบนี้เหมือนทุกครั้ง เหลือแต่เพียงกองกระดาษ กองกระดาษนี้ จะเป็นอะไรนะ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงนกเลยอะ เอ๊ะ เสียงนกเหรอ เอ๊ะ เฮ้ย กระโดดโหยงเลยจ้ะ ฮึบ อะ อันโตนิโอ สวัสดี สวัสดีนะเราเอง
และเมีย
นี่คือเมียฉัน
สวัสดี ฉันคือเมียอันโตนิโอ ฉันชื่อ ลิซซี่ดวง
นี่ ฉันบินได้แล้วนะ ฮิ ดีใจจัง นี่คือคนที่ช่วยฉันไว้ ลิซี่ดวง
สวัสดี
แต่ฉันจะแกะผ้าพันแผลให้นะ ฮึ ดูสิ ฉันบินได้เหมือนเดิมแล้วนะ <laughs> จริงเหรอ นี่ อ๋อ เธอก็ไปเถอะ นกกระดาษที่นายพับไว้อะ ไหนลองโยนมันอีกครั้งสิ ขอบใจนะ ฉันคงคิดถึงนาย
คิดถึงลิซซี่ด้วยนะ
ลาก่อน จบแล้วอ่ะ โอ้ my god เป็นเกมที่สนุกมากนะคะ แล้วก็ คือมันดราม่ามากอ่ะ ทำให้รู้ว่าแบบ มันมีความผูกพันนะ แล้วก็ เนื้อหามันดีนะ คือเป็นความผูกพันระหว่างเด็กกับ นกอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย